เปิด เก้า อันดับวิดีโอสตรีมมิ่งแบบบอกรับสมาชิกในประเทศไทย ใครมีจำนวนผู้ชมมากที่สุดไปดูกัน อันดับที่ เก้า Apple ที วี Plus มีส่วนแบ่งตลาด สามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ แปด Amazon Prime Video มีส่วนแบ่งตลาด สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด เอ ไอ เอส Play มีส่วนแบ่งตลาด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก iQIYI มีส่วนแบ่งตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้า วี ที วี มีส่วนแบ่งตลาด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ Viu มีส่วนแบ่งตลาด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม Disney Plus Hotstar มีส่วนแบ่งตลาด สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สอง แอปของคนไทยอย่าง True ไอ ดี มีส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ หนึ่ง ได้แก่ Netflix มีส่วนแบ่งตลาด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพื่อนๆชอบดูแอปไหน มีแอปไหนในดวงใจสามารถมาแชร์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ